กล้วยใส
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำสไลม์เยลลี่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะเป็นเยลลี่กล้วยกันเลยนะคะ รับรองค่ะสีกล้วยเวลาใส่แล้วจะสวยสดงดงามขนาดไหน แล้วก็คลิปถัดไปจะเอาสีอะไรมาทำอีกขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ Papapha ด้วยนะคะถ้ายังไงเราไปดูกันเลยค่ะมาค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่กาวน้ำใสลงไปประมาณนึงค่ะนี่ค่ะพอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะวันนี้นี่เพิ่มความอรรถรสนะคะ แล้วก็ใส่สีเหลืองไปประมาณสัก2หยดค่ะก็เวอร์วังเลยนะ1 2ดูค่ะ เห็นไหม สีเหลืองสดเลยค่ะทุกคนแค่2หยดนะ สุดยอดไปเลย จริงๆแล้วพี่พาก็จะมีตัวสีผสมอาหารเนี่ยขายต่างหากด้วยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อน้ำยาทำสลาม Papapha ก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะในแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand หรือว่าจะเป็น LINE @ Papapha นะคะนี่แล้วแค่ใส่น้ำยาทำสลามลงไปอ่ะทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นก้อนเลยเห็นไหมทุกอย่างมันก็ perfect หนืดหนืดมากหนืดสุดๆยืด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 หนืดหนืด ดึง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 เห็นปะเป็นเยลลี่เห็นไหมเหมือนปะล่ะเหมือนเยลลี่ปะล่ะดึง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 ใส่อีกนิดนึง โอเค ยืด ยืดก็เอามือนะนวดจนกว่าสลามจะเป็นก้อนค่ะนวดไปเลยนะไม่ต้องกลัวเขาจะขุ่นค่ะยังไงเขาก็จะเป็นฟองอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำป้าพาเคยพยายามแล้วพยายามเหมือนจะฉลาดแกมโกงนึกออกไหมพยายามอยากจะนวดให้เขาแบบไม่เป็นฟองอะเนี่ยพยายามแบบน้อยที่สุดอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้อะถ้าน้ำยามันเข้าไปไม่ทั่วกาวค่ะมันก็จะไม่ทำให้สลามจับตัวเป็นก้อนแบบสมบูรณ์แบบมันก็จะเป็นฝั่งหนึ่งนิ่มฝั่งหนึ่งอ่อนฝั่งหนึ่งเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบบีบให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดค่ะนี่เข้ากันให้หมด มันถึงจะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะแค่นี้เห็นไหมเราก็จะได้สลามสีเหลืองแบบเป็นกล้วยมาแล้วค่ะขนาดไม่ได้ใส่กลิ่นไม่ได้อะไรเรายังรู้สึกว่าเราได้กลิ่นกล้วยทะลุจอไปเลยไหมคะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นกับอะไรนะยังไม่รู้เลยนะพี่พาคิดว่าสีกล้วยเนี่ยน่าจะเอามาเล่นกับ เดี๋ยวหาก่อนโฟมปะยืด ดูสิคะทุกคนยืดมากเลยน้ำแข็งเหรอ ยืดนี่ค่ะง่ายๆเห็นไหมแค่นี้ก็เป็นสลามแล้วค่ะเราก็เอาสลามนะคะใส่เข้าไปในถ้วยค่ะ เราก็ใช้แล็บซีนค่ะนะคะซีนสลามไว้ค่ะทุกคน ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ1อาทิตย์ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน นี่นะคะผ่านมา1อาทิตย์แล้วมาเปิดดูกันเลยค่ะสีเหลืองว้าวดูมีความช้ำๆนิดนึงสวยไหมคะทุกคนสวยสดงดงามไหมคะดู ช้ำๆมีแมลงด้วยนะมีแมลงลงมานิดนึงโอเคจิ้ม โอ้ เฮ้ยดีอ่ะนี่มันก็จะค่อนข้างเหลวตามลำดับไหลเนาะเพราะว่าทิ้งเอาไว้เป็นอาทิตย์ค่ะมันก็จะมีความเหลวบ้างว้าวมากๆค่ะ นี่เวลาเราวางเนาะกล้วยใส โห สวยอ่ะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะเล่นแบบใสๆก็สวยมากค่ะดู สวยมากๆเลยนะคะทุกคนสดใสสดใสนะคะสีแบบสวยสดใสค่ะเป็นสีเหลืองเนาะดูสิ พอมันใกล้ที่จะแบบโอ้นี่ติดมือด้วยนะทุกคน ติดมืออย่างนี้เห็นปะเป็นเยลลี่เลยค่ะ บางทีเราต้องใช้น้ำยาทำสลามช่วยหน่อยค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะหลายวันก็เอาน้ำยา Papapha เนาะแตะแตะหยดหยดอย่างนี้ค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะสวยไหม พอเราใส่น้ำยาทำสลามลงไปนะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นค่ะทุกอย่างมันก็จะ perfect วันนี้เราจะใส่เม็ดโฟมกันเลยค่ะเดี๋ยวเราโรยเม็ดโฟมก่อนนะคะ เม็ดโฟมนี้เราก็ใส่เยอะไม่ได้นะมันก็จะฟุ้งๆหน่อยๆต้องค่อยๆใส่ค่ะใส่ไปก่อนนิดนึงอย่างนี้นะแล้วเราก็ค่อยใส่เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ น่าเล่นไหมคะทุกคนพับเลย โอ้ เม็ดโฟมแล้วสวยดีค่ะทุกคนดู โหมันสวยอ่ะมันเป็นแบบใสๆเนาะ สวยอ่ะเหมือนไข่มุกเลยเหมือนเราใส่ไข่มุกมากกว่าเม็ดโฟมอ่ะดูดิ ดูมีความเป็นเม็ดโฟมไข่มุก เลิศ นี่ค่ะใส่ไปแล้วนิดนึงจะใส่อีกนะคะ ใส่อีกนิดนึงเพื่อให้มันดูเยอะๆเมื่อกี้เม็ดจะเป็นเม็ดกลางๆอันนี้เป็นเม็ดใหญ่ค่ะ ใส่ให้ทั่วๆเลย ฟึบ ว้าว พอมีเม็ดโฟมแล้วอ่ะดูดิสลามน่าเล่นขึ้นเยอะเลยทุกคน ดูดิ แล้วบีบฟินขึ้นด้วยค่ะจากที่แบบบีบไม่ค่อยฟินอ่ะพอมีเม็ดโฟมก็บีบฟินขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนื้อฉ่ำมากค่ะทุกคน นี่ดู นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม perfect ลองยืดนะคะ ยืดได้อยู่นะนี่ยืดได้นิดนึงนิดนึงนิดนึงเพราะมันมีเม็ดโฟมคอยเชื่อมไว้ค่ะสวยอ่ะดูสลามสีเหลืองพอเขาขุ่นแล้วมันก็ดูไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่เลยทุกคนดู มันก็ยังแลดูเหมือนเป็นใสๆอยู่เนืองๆนะดูดิ อาจจะเป็นเพราะสีเขาโปร่งแสงกว่าสีอื่นก็ได้นะ ดูดีเวลาเรายืดเนี่ยมันก็แลดูเหมือนแบบยังใสอยู่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอติดตามคลิปถัดไปค่ะ สไลม์เยลลี่ของเราจะมีสีอะไรอีก หรือใครมีสีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ